กราบสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องทางเมืองลาวฝั่งไทย ทางต่างประเทศเนาะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับน้องธงอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็สิพาอ่าน้องๆเพิ่นหาอ่าย้ายแท่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ตอนแรกว่าสิย้ายมาหม้องนี้เนาะแต่ว่าเปลี่ยนหม้องใหม่เนาะสิย้ายไปหม้องพุ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ใกล้ๆหม้องมันไหลออกแน่เนาะ ก็สายน้ำสายท่อมันบ่ถึงเนาะ เดี๋ยวเอาไปตั้งหม้องหั้นก่อนเนาะ เดี๋ยวถ้าว่า ได้สายใหม่ก่อนเนาะจึงอ่า จังย้ายไปหม้องใหม่อีกเนาะเพราะว่า บ่ให้มันไหลผ่านอ่าทางที่เรา ขี่รถไปมาเนาะ มีแต่ไปปะไว้ทางหม้องมันไหลเนาะพ่อพี่น้องเนาะโอ้หม้องนั้นเลยเนาะ เดี๋ยวย้ายไปหม้องนั้นก่อนเนาะถ้าว่าจั่งใดก็ จะค่อยอ่าย้ายไปใหม่อีกเนาะพ่อพี่น้องโดยอ่ะ โอ้น้องแหล่เพิ่นก็ได้ อ่ะสบายดีน้องแหล่
สบายดี
โอ้น้องแหล่เพิ่นอยู่ไกลเติบเนาะอ่ะ ตอนนี้ก็น้องลินเพิ่นเนาะอยู่นี่เนาะอ่ะสบายดีน้องลิน
สบายดี
อ่ะจับกล้องให้อ้ายเนี่ย ยืนอยู่พุ่นเด้อไปยืนอยู่พุ่นก็ได้เพราะว่าเพลงมาเพลงมีเพลงโอ้ไปยืน แม่ จะย่อไปก่อน ไป
หนักเติบเอ้ย ลง
ยังไง
มันหนักลง แม่มาไว้ไว้เนี่ย ย่อบ่แพ้สองคน
<laughs> เลี้ยวกันติ
เอามาแล้วแม่นั่นนะ เนี่ยมาตั้งเลยเขา
เอา เอาสูงขึ้นหน่อยหนึ่งเด้อก่อนบอกเด้อเพราะว่ามัน มันจังพอดีกับผูก
นี่แม่เอามาตั้ง
อ่ะเลี้ยวกัน
เรียกก่อนนะทุกอ่ะ
เลี้ยวกัน
เดี๋ยวจะเราจะได้กับคนบ่
ปิ่นมาทางนี้ที่เจ้าจีปิ่นไปทางใดสะกอบมันนะ
ปีมาทางนี้
เจ้าก็อยู่แจ้พี่
นะจ๊ะ
อืม เลี้ยวเลี้ยวย่อเลยไหมเออเออใช่ทันพอโอ้
เออทางพุ่นประกอบนะคิดว่าทางนี้
เอาเข้าอีก
ยับยับเข้าไปอีกเอาใกล้ๆจำมัน หัวเลย
บ่
เขาเอานั่น
เทบ่
อืม
นี่ก็โอเคแล้ว เอาบล็อกมาสิ
เอาบอกมาเลยอันนั้นขึ้นบ่เออ เอาใส่ประมาณสามอันเลยแม่มันจังพอดี
เอา
ใส่ประมาณสามอันเหรอวะคือจังมันจะโอเค
เอาไปแยกเอาไปแยก
ไปพ้นมาอีกแม่
เอาไปย่อเอาไปนั่นไหม เอาช้องบ่ เอาอันหนึ่ง
สาม
เอาอีกอันหนึ่ง หนีมาใส่ท่านนี้ก่อน
เอาสามแม่
ใส่แต่ข้างเดียวนี่
เอาสาม
ไปช่างข้างหลังได้เลย
เอาให้มันลิฟต์เข้าไปในกันเลยก็ได้ เออเป็นนั่นแหละอืม
มามาเลย
อย่าพาเอาแม่ใส่ข้างหน้าก่อนข้างหลังน่ะ
เอาก้อนใหญ่นี่เอาก้อนสูงไปแล้วท่ง
มามา
เอา
เอาตัวนี้เนาะ
อีหยัง
เอาตัวนี้ตัวสองก้อนนี่ใช่เนาะอัน
อืมเป็นไรจังใส่เอามาใส่นี่ก่อน
บอสองก้อนนะเสียมาตั้นนะฮะนะ
และ และและ
ตั้นบนก้อนตั้นบนนั่นนั่น
บ่ตันเรียบร้อยเลยแป้งดีๆก่อนบ่ให้มันลอกออกมาแบบนี้นะ เอาเข่าหอนในพุ่น
เอาเขาหัวในแบบเฮานี่แม่
เนาะ
แบบของเฮานี่
บ่นี่เอาอันนี้ให้มันวีดไปนะสมัยเตะ
พึ่ง
อืม
ดี ยับเขาพูด
อืมแบบนี้แหละได้แล้ว มาเดี๋ยวสิจอง
ทางคุณบัดนี้
เอา เอาไปใส่ คนละเบื้อง
อืม
ทำพงได้เว้ย
เจ็บเจ็บ ได้แล้วบ่
ยังยัง ยังอันหนึ่งได้ไหม ยังอันหนึ่งยังอันหนึ่ง
กูแล้วแล้วของกู
พอดีกันอยู่บนนะ
ได้บ่
ยังพอดียังบ่พอดี อืมได้แล้ว
มองไว้
ใช่
ไหนพ่อ เลยโอเค
ได้บ่ ตัวนั้นดิ
ได้บ่ละติ
มันบ่ได้เหี่ยงบ่ดึงดู แม่ พุดอันนั้นมา
อืม
ห้อยห้อยน้ำ เพลงนาริน ฮะ
เอามาปู เต่งมัน เปียกเปื้อนบัดนั้น เอาพวกมาปู
เนี่ยน่ะ
ปูจักหน่อยก็ได้นะนี่นะ
เอาแป้นนี่เป็นไรทง
เอาแป้นปูได้บ่
เอาบล็อกนะมันจะง่ายกว่าไหม ปูจักหน่อยนะเอาประมาณนี้ เอาเอาเสียมมาดูสิ
เอาแม่นี่เป็นยังแม่แนวขอกกุยนี่
เอานี่ก่อน
อันนี้ขอกไก่
ให้เงียบให้ยังให้เงียบลักไก่ก็บอก นั่งบ่ได้เด้อ
ตีตีนั่นล่ะอืม
ตีนดิ มา
เดี๋ยวเป็นดอนใหม่แล้วก็สุก
ไม่ได้เอาไปติดกันนะแต่บ่ติดกัน เนี่ยวันนี้แน่นอน มันสูงโพดติดกันนี่นี่ ติดกันนี้ นะครับ
นี่คือหา
ยังไม่อายมัน
เอาแบบนี้ละ
ทางกลางมันดิสะ
ทางค้างมันบ่ใส่ก็ได้
เอาไปแล้วนะ
เอาแบบนี้เด้
มันไปเนี่ย
ให้มัน มีน้ำไหลไป หรือว่าเอาใส่ไปนี่บ่ เอาใจไปนี่บ่ เอาไปนี่บ่ เออหลัง เอออะโทยเห็ดอีสังอันนี้นะ มันใกล้กอกน้ำปันได้ก็ได้ มา
นี่ไปต้องคิดเลย ฉันนี่มันยังบ่ติดนะ โอ๊ยพี่ก้อยก็เป็นน้ำมันแห้งค่ะ
ทันก็พอแล้วติ
เอาไปทั้งคู่ทั้ง
เอาไว้ไหม มันจึงบ่เปื้อน
นอนสิ
กำลังเฮ็ด เออ เฮ็ดบ่ได้วะเฮ็ดแบบนี้บ่
มาเนี่ย
แบบเมื่อกี้นี่ก็ได้
ฮ่า <laughs> เอาจักบาทก่อนนะนี่ เอาไหมเอาไหมซะ เบิ่ง
แต่เมื่อกี้นี่ มันพอดีขู่เลยเด้แล้วก็บอนบอนติ่งน้ำมาเนี่ย เพิ่นเด้อสิพูดมาก่อน
ประมาณนี้
มีบ่ มีบ่โอเคบ่
ประมาณนั้นแหละ
ไปไหนเนี่ย ได้สิ ไปไหนเนี่ย
ปาไปก่อนเฮ้ย
เดี๋ยวนะนะเพื่อนกูนี่ โอ้ยแล้วนะ
ไม่เอา
เสียม โอ้เจ้าเสียมเป็นเป็นอันนั้น
พอก่อนเด็กๆพอก่อน
มาอีกก้อนหนึ่งทุย ดูดิ
เด้
สองก้อนทุย มาดิ
เอามาสองก้อน
ก้อนหนึ่งทุย
มีหัวถือถือหมูเขาแล้ว
ก้อนหนึ่ง ก้อน
พอแล้วนะชี
ได้เลยเอาไปนี่แหละพอแล้วพอแล้ว
พอแล้ว
ตัวนั้นเนี่ยฉันไม่ได้ใช้
เอาแบบนี้แล้วมันจึง
อ่านมึงเปิดน้ำน้ำกี่มี
เปิดได้เหรอปิดไว้ เอา
อ้าว
เปียกน้ำมาค่ะ
เป็นน้ำมาพี่จำเรียนต่อท้อกะ
ได้แล้ว
ต่อไม่ท้อง
เจ้าบ่มี
คือจะเงียงวะ
ตัวนะแม่
ได้ปะน้อง
ทำบนไว้เถอะ
ได้ท้อง เธอเลย
เอาเลยพวกนี้
ท้องนั่นเด้อ นี่ เอายางมาหัดเด้อ
ฮะ มีโจ๊กมาเลย
แม่ จกดู
ยกมือยกดู เพื่อยกมัน
เอาจกมาดูหันดีว่าอีกจกจะนะ
ยังไม่ได้ที
เอาจุกขึ้นบ่
โอ้มันไหลเอานอกเลยอ๋อได้อันนั้นนะกระตุกนั่นแหละ
ตกอย่างอันนี้นะ
จะตุกพอมึงเอ็นใช่กระเจ
ท้องมืออีสาน
แจ๊ละโจ๊กนะแม่
ตัดยางอะนะได้ยางติดโหลดนะมามัดโถ ดีออกมาละดึออกไหม
เรียบร้อย อ่ะโอเคเนาะพ่อพี่น้องตอนนี้ก็ เอามาป้าไว้นี่ก่อนเนาะเพราะว่า ซ้ายนะซ้ายนี่บ่ถึงเนาะเอามาป้าไว้นี่ ให้น้ำไหลออกมาทางนี้เลย นี่ทางนี้เลยเนาะ บ่ฮู้ว่าเพลงสิเข้าหรือบ่เนาะเดี๋ยวทางน้องธงก็ สิได้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยวมาพบมาพ้อกันในคลิปหน้าเนาะพ่อพี่น้องเนาะ ก็ประมาณนี้เนาะที่อ่าเอามาย้ายไว้หม้องนี้ก่อนเนาะเพราะว่า เอาหม้องพุ่นแล้วมันสิอ่าน้ำไหลผ่านอ่า ทางเขานี่เลยเนาะอย่ามันเปียกมาไปมายากเนาะ เดี๋ยวเอามาใส่มุงนี้ให้มันไหลไปมุงนี้เลยเนาะ ก็พอดีให้สายสายอ่า ดูดน้ำนี่ให้ถึงเนาะพ่อพี่น้องโดยอ่ะโอเคเนาะทางน้องธงก็สิได้จบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะ โดยก็ขอบคุญขอบคุณเนาะทางเอฟซีเบิร์ดสุขุทุกคนเนาะ ที่เบิ่งคลิปของน้องธงตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะทางน้องธงก็สิขอลาไปก่อนเนาะพ่อพี่น้องอ่ะสบายดีเด้อเบิด
สบายด
สุขุทุกีคนเนาะโดย โอ้โอเคเนาะทางน้องธงก็ ขอขอบคุณขอบคุณเนาะทางเอฟซีเบิร์ดสุขุทุกคนเนาะที่เบิ่งคลิปของน้องธง ตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะทางน้องธงก็สิขอลาไปก่อนเนาะ โดยขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี